เทยเที่ยวไทย ส่งความสุขให้ผู้ป่วยในภูมิภาค
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวดำขวานทุกๆคนนะคะ วันนี้เจนนี่นะคะเป็นตัวแทนจากรายการเทยเที่ยวไทยนะคะลงมาส่งความสุขให้กับผู้ป่วยที่ภาคใต้กันค่ะ ซึ่งวันนี้เจนนี่มาอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ แต่จะให้มาคนเดียวก็บางทีก็มาทำลายกำลังใจผู้ป่วยไปเนาะเราเลยชวนหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็ศิลปินมากความสามารถนะคะ มาร่วมส่งความสุขกับเราด้วย คนแรกเป็นสาวสวยที่ต้องบอกได้ว่า สูสีตีคู่อ่ะกับเจนนี่นะ ถ้าเราเกิดพร้อมกัน <laughs> เธอมาจากรายการทีมเกิร์ลนะขอเสียงต้อนรับพิกเล็ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมพร้อมจะส่งความสุขไหมวันนี้
พร้อมมากเลยค่ะวันนี้
โอเคอ่ะแต่ไม่ได้มีพิกเล็ตคนเดียวยังมีอีกคนต่อไปนะคะเป็นศิลปินที่เขาบอกว่าเสียงทรงพลังโอ้นักร้องเสียงดาวหางดาวเคราะห์ดาวเสาร์นะเข้ามาจากดวงดาวนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ยเออ
ขอต้อนรับน้องโดมเดอะสตาร์เย้โดมจารุวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยมาสงขลานครินทร์ไหมเรา
เคยมาเพราะผมเป็นคนใต้อยู่แล้ว
โอ
ก็จะแบ้บมีญาติญาติพาญาติญาติมารักษาที่นี่ด้วย
อ่าวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะเป็นผู้ส่งความสุข
ครับ ครับผม
พร้อมไหม
พร้อมมากครับ
โอเคอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงสุดหล่อจากซีรีส์สุดฮิตนะคะยูปิน The Series ขอเสียงต้อนรับกันต์ชนุตค่ะ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องกัน พร้อมไหม
โอ้สบายมากครับ มีพลังพร้อมเต็มที่
ตื่นแล้วเนาะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ่ะและสุดท้ายนะคะหนุ่มหล่อจากซีรีส์ที่ฮิตเหมือนกันนะคะ Water Boy The Series ขอต้อนรับนิว ฐิติภูมิค่ะ เอโยหาดใหญ่ people หาดใหญ่ people เย้
หาดใหญ่ไหมพี่พ่อ
เย้
อ้าวเราหาดใหญ่ด้วยเหรอ
กรุงเท
อยาก
พ
อยากแท็กอะ เป็นคนที่ไหนก็ไม่สำคัญเพราะวันนี้เรามาเป้าหมายเดียวกัน่คือส่ง
ใช
ครับ
ความสุขนั่นเองนะ รู้ไหมว่าวันนี้ความสุขที่เราจะทำกันคืออะไร เขาชวนมาทำอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
นี่เรามาเอ่อโปรโมทวิ่ง สาม สถาบันหรือเปล่าครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่
ใช่
วิ่งปั่นปันน้ำใจ
เอาเหรอ วิ่งปั่นปัน
ใช่
อ่า
น้ำใจสามสถาบัน
ใช่แต่จริงๆจริงๆคือเราไม่ได้มาเพื่อโปรโมทอย่างเดียววันนี้เราลงมาก่อนนะคะเพื่อลงมามอบความสุขนะคะโดยเราก็จะมีบทเพลง
ครับใช่
เอาเพลงมา
อ่า
ใช่
ฝากผู้ป่วยนะครับ
เอาเพลงมาฝากแล้วที่สำคัญคือเราเอากำลังใจมาให้
ใช่ครับ
เราจะไปเยี่ยมถึงที่เลย
ด้วย ถูกต้องแล้ววันนี้เราจะไปร่วมพูดคุยนะคะกับผู้ป่วย
ผู้ป่วย
ใช่ครับ
ที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งจริงๆทุกคนเคยป่วยก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือ
กำลังใจ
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 ถูกต้องโอเคอ่ะทุกคนดูเหมือนจะพร้อมแล้ว
ครับผม
โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปส่งความสุขกันดีกว่าค่ะ
เย
บาย
้
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าอาคารเย็นศิระเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งอาคารนี้นะคะก็เป็นอาคารที่พักสำหรับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ญาติของผู้ป่วยด้วยค่ะที่
ถูกต้อง
เอ่ออาการไม่หนักมากก็ไม่ต้องแอดมิทที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
ก็จะมา
ถูก
อืม
นอนพักที่นี่ได้
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องเดินทางกลับบ้านถ้าเกิดเดินทาง
หรือ
ใช
อืม
ใช่
กลับบ้านต้องเสียค่าเดินทางบางคน
่
อ่ะ
มาจากพัทลุงจากตรัง
ใช่
ใช่ครับ
ผู้ป่วยที่มันเนี่ยมาฉายแสงมารอพบแพทย์
ฉายแสงหรือว่า เอ่อได้มารับยาต่อเนื่องอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม โอเค
ซึ่งที่นี่เนี่ยห้าบาทต่อคืนเท่านั้นเอง
โอ
ถูกต้องต่อหนึ่ง
้ยถูกมาก
ราคาตอนนี้คือบางทีไปนอนพักตามโรงแรมอ่ะมันก็จะมีราคาที่มันแพงมีค่า
คน แพงขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช้จ่ายที่มันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็จะดูแลทุกๆอย่างทั้งเรื่อง
ทุกอย่าง
ครับ
ที่พักอาหารด้วย
อาหารด้วยอยู่ในห้าบาท ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย
สามมื้ออาหารสามมื้อด้วยกันนะ
ใช่
ดีมากเลยครับ
ครับ
คือถือว่าเหมาะสมกับชื่อจริงๆคือเย็นศิระจริงๆ
ต้อง อืม ถูกต้องงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่ๆผู้ป่วยข้างในเขาจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปร่วมกันส่งมอบกำลังใจแล้วก็ความสุขให้กับพี่ๆเขาข้างในกันค่ะ
ไปครับ
คนไข้ที่นี่ก็ไปโรงพยาบาลด้วยหมอ
อ๋อ
อืม
นัดไปให้คีโมบ้างฉายแสงบ้างแล้วแต่ค่ะจะได้คนละเวลา
นี่คุณ อ๋อคุณพี่เป็นญาติหรือว่าเป็นคนไข้ครับ
เป็นคนไข้เองค่ะ
เป็นคนไข้อืม
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้เราก็สามารถนอนกลิ้งแบบราวด็อกอะไรอยู่ตรงนี้ได้เลย
เพราะว่าที่เป็นของเราเรียบร้อย
นะเป็นกะเออเป็นบำบัดกายภาพบำบัดอะไรอย่างงี้
ออกกำลังกายได้เลย
เออ
ค่ะ
พี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อซับค่ะ
พี่ซับ
ซับ
ค่ะ
ป่วยเป็นอะไรครับคุณพี่
มะเร็งเต้านมค่ะ
มะเร็งเต้านม
อ๋อ
เป็นด้านซ้าย
ตอนนี้ตัดตัด
สาม
ใช่ค่ะ
ออกแล้ว
ตัดออกแล้วค่ะ
แล้วยังต้องฉายแสงไหมครับหรือว่าไง
ยังค่ะต้องฉายแสงอยู่ค่ะเพราะว่าได้ได้ประมาณยี่สิบห้าแสงก็เพิ่งฉายไปประมาณสิบสี่แสงค่ะ
อืม
อ๋อสิบ
อ๋อ
อืม
สี่
คือถ้าเกิดครบยี่สิบห้าแล้วมันจะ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 ตายไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็คือมันก็มันก็ไม่ตายไปร้อยเปอร์เซ็นต์จากตัวเรา
ครบยี่
มันก็คือการกลับมาของมันก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันแล้วแต่ว่ากำลังใจของตัวเองแล้วก็อาหารการ
อืม อืม
การ
กิน
อื
ดูแลต่อไปหลังจากนี้
ใช่
ม
เนาะ
แต่กำลังใจตัวเองอ่ะมันจะมากที่สุดมากกว่าแล้วก็มามีคนรับเอ่อคนรอบข้าง
อืม ไม่เป็นไรวันนี้พวกเรามาเป็นกำลังใจ
ค่ะ
อ๋
ให้อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
อ
คนรอบข้างก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งวันนี้พวกเรามาเป็นคนรอบข้างให้
ใช่ค่ะใช่ ขอบคุณ
อืมอย่างที่
เป็นกำลังใจ
ค่ะ
เป็น
ให้
บอก
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจให้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
อยากให้
มะเร็งอย่าไปกลัวให้กลัว
ใช่
ครับ
มะมีแฟน
<laughs> อ่า
ถูกต้องเออมะมีเงินน่ากลัว
มา
อันนั้นน่ากลัวสุด
เออ
<laughs>
คืออยากจะบอก
ค่ะ
อยากจะบอกเลยว่าคือผู้ป่วยบางคนอย่างที่บอกที่มาที่อาคารเย็นซาคือบางคนมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
อืม
ใช่ค่ะใช่
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆไม่ถึงจะมาคนเดียวแต่ไม่ได้อยู่คนเดียวพวกเรา
ใช่ ใช่ใช่
ทุกๆคน
ใช่
มีเพื่อนๆมาด้วย
เนี่ยคือเออ ใช่แล้วพวกเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนขอสู้นะพี่พี่สาม
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่ซับสู้มาก
ยัง
สู้ๆครับครับ
ขอบคุณมากน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรนะคะ
นะคะ
วาซิม
วาซิม
วาซิมมี เป็นอะไรป่วยเป็นอะไรคะเนี่ย
ถูกรถชนค่ะ
อ๋อ อุบัติเหตุเหรอฮะ มามาพักที่นี่นานหรือยังคะเนี่ย
ก็สองปีกว่าแล้วค่ะ
อืม
คือไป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 กลับกลับ
ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
นราธิวาสค่ะ
นาราธิวาสแล้วก็ต้องพาเดินทางมาพาน้องวาซิมมารักษาที่นี่ตลอดอืมยังเจ็บอยู่ไหมเอ่ย
เจ็บไหมคะ
เจ็บอะเด็กเจ็บ
เจ็บอยู่ น้องกลัวกลัวพี่ไหมคะ
กลัวไหมคะ กลัวไหมคะ กลัวพี่คนนี้ไหมคะ
เจ็บหรอเอ้ย takut หรอ takut
ไป
พิกเล็ทพิกเล็ทอ่ะพิกเล็ท
โอเคมามาหนูนั่งนั่งนั่ง
เอาเอาเดวิลออกไป
อ่ะเราอยู่ตรงนี้ ระหว่างนี้คือพบหมอหรือยังคะหรือว่า
พบแล้วค่ะ
พบแล้วแล้วก็นี่คือเรานอนพักอยู่ที่นี่
นอนเอ่อรอพักที่นี่แล้วก็ไปต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่งค่ะวันจันทร์นี้ค่ะ
วันจันทร์วันนี้วันศุกร์โอ้ก็วันนี้วันเข้าวันที่ห้า
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
คิดถึงบ้านไหมคุณแม่
คิดถึง <laughs> คิดถึงลูก ยังมีอีกสองคน
เนาะพวกหนูเป็นกำลังใจให้เนาะคุณแม่เนาะอาจิมหายไวๆนะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายยกมือบ๊ายบาย
เอ้ย
สวัสดีครับ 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 แนะนำตัวก่อนแล้วกันครับ คุณพี่ชื่อคุณพี่
ธัญพร
ชื่อธัญพรนะครับ คุณแม่ครับ
อ่างรำอ่างค่ะ
คุณแม่สมางครับผมสองคนที่มาด้วยกันไหมครับ หรือว่าไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมคนคนละเคส คนละอำเภอ มาจากที่ไหนนะครับ
เขาพนม
เขาพนมนะครับ คุณแม่เป็น
อันนี้อำเภอลำทับ
อำเภอลำทับนะครับ จังหวัดกระบี่ทั้งสองท่านนะครับ มานี่ก็คือมาคนเดียวไหมครับ หรือว่า
พาพ่อมารักษา
พาคุณพ่อมารักษาคุณแม่ครับ
ลูกบ่าว
ลูกบ่าวพาลูกชายมา นี่มากันกี่วันบ้างครับ
ประมาณสัปดาห์
ประมาณสัปดาห์หนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดผมมั่นใจว่าถ้าเกิดไปอยู่แบบที่พักที่อื่น เรารู้สึกว่ามันต้อง
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายสูงมาก หรือว่าถ้าไปกลับ ก็ไกลไกลนะกี่ชั่วโมงครับแม่ ประมาณสี่ชั่วโมง ถ้าขับรถมาไปกลับคือแปดชั่วโมง เพราะนั้นก็
ถ้ามารถเองมันปั่นซ้ำถ้ามารถจำตั้งอะไปรับก็แปดโล
อ่าเป็นไงครับการรักษา
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมครับเออก็รู้สึกดีใจคือจริง ๆ แล้วผมว่าสำคัญเลยคือกำลังใจ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ กิจกรรม สามสถาบัน วิ่ง-ปั่น ปันน้ำใจ ก็จะมีเงินมาช่วยเหลือด้วยในการสร้างอาคารแบบนี้อีก
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดี
ดีไหม
ดีมาก
นะครับดีมากข้อบันเพยก็ข้อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะข้อให้มีความสุขแล้วก็ข้อให้ทุกๆอย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆให้ชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ดำ
พี่ดำพี่ดำพี่พี่ดำเป็นไรอ่ะป่วยเป็นไรคะ
เป็นเนื้องอกในสมอง
เนื้องอกเหรอ
ครับผม
โอ้ยมันนานหรือไม่พี่น้อง
ประมาณสองปีเลยครับ
สองปีสองปีคือพักอยู่นี่ตลอดเลยเหรอ
มาพักช่วงที่ว่าช่วงเดือนหลังครับช่วงช่วงเดือนเต็มเลยมาอยู่นี่
พี่ดำอยู่ไหนอ่ะอยู่
มาจากนครครับ
นคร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 สวรรค์
<laughs>
เออให้กำลังใจนครศรีธรรมราชใช่ไหมครับแบบโยนี่คือตอนนี้คือสองเดือนแล้วที่โยติดกันเนาะพี่ดำถึงโยคนเดียวอะครับเนี่ย
ตอนมาไม่ไม่ก็ให้ลูกสาวมาอยู่เปื่อนโรงน้ำวันทีหลังช่วยตัวเองได้ก็เดินเองอยู่คนเดียว
ตอนตอนนี้คือช่วยตัวเองได้แล้ว
ครับผม
โยนโยนี่บายบายไหมพี่ดำ
บายครับ
บายนะมีข้าวมีอะไรให้กิน
มีให้กิน
พี่ดำโลโลจากที่นี่ได้เผื่อว่าเขาไม่ยั่งทีผักฟรีห้าบาทอะไรป่ะเนี่ย
พยาบาลในโรงพยาบาล
อ๋อเขาบอกมาใช่ไหมคนคนไข้หลายคนที่มาที่นี่จริงๆเวลาที่แบบญาติป่วยอย่างนี้เออเขาก็เลยรู้ว่ามีที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แนะนำกันมา
ถึงทำวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างอยู่นี่พี่ดำนอกจากหลักษาตัวแล้ว
ครับไม่ทำอะไรครับ
ตีกอล์ฟไหมปกติลงไปตีกอล์ฟข้างล่างไหมเดี๋ยวคุดลุ้มไม้คุดลุ้มไม้อยู่ครับ
ดูดูพี่ก็ด้วยขำไหม
ดูดูเป็นกำลังใจให้มามามา
แลกกันครับสวัสดีครับ
มาวันนี้เป็นเป็น part soundtrack พี่ดำพี่ดำ
สวัสดีครับ
พี่ดำเป็นเนื้องอก
แล้วอย่างนี้พี่ดำหายขาดเลยไหม
ยังต้องมาเช็คครับ
เช็คเรื่อยๆ
ต้องมาเช็คเรื่อยๆชอบร้องเพลงไหมครับ
ชอบแล้ว
ชอบร้องเพลงอะไรบ้างลองให้ลองให้ผมฟัง
ส่วนมากของผมเป็นเป็นเพลง
ลูกทุ่ง
ลูกตุ้งครับ
ชีวิตชาวใต้แล้ววันนี้ข้อสักเพลงพี่ดำ
ไม่ได้ส่วนมากผมจะลงแนววงสายันได้ปะนะ
สายันมามามา
ล้นเกล้า เผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ
โอ้ยได้แรง
เออดีถือว่าจริงๆดนตรีก็เป็นอีกหนึ่ง
เป็นหนึ่งวิธีการที่ทำให้จิตใจมันเบิกบานจะลงใจ
น้องๆเลยเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ดำขอบคุณนะจ๊ะ
ไว้ครับ
สวัสดีค่ะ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 แรงตายไม่ค่อยชัดนะคะ
อ้าวแต่ที่ได้ยินนี่คือฉับพกเลยนะ
ฉับเปรี้ยเลยค่ะสวัสดีค่ะเจนนี่จากเทยเที่ยวไทยนะคะ
สวัสดีครับโดมจารุวัฒน์ครับ
เย้ โอเคแต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่สองคนเออเรายังมีคนสวยๆหล่อๆที่อาจจะสวยน้อยกว่าหนูนิดนึงคุณพี่หนูขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันดีกว่า
ครับ
กันต์ชนุตนะครับฝากตัวด้วยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพิกเล็ทค่ะ
สวัสดีครับผมนิวครับสวัสดีครับ
เอนอกจากบทเพลงแล้วจริงๆเรายังมีขนมมาให้พี่ๆทุกคนได้ทานกันด้วย
น่ารักมาก ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ มีอะไร ที่ดีไปกว่า ไปกว่าสายตาของเธอ ที่มีแต่ความเข้าใจเสมอ ให้กับฉัน จะมีอะไร ที่ดีกว่านี้ หากเรามีหัวใจให้กัน นานเท่านาน ไม่มีวันที่ฉัน จะเปลี่ยนใจ ความรักยังอยู่
อร่อยไหมครับ
คงเดิม
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกิจกรรมวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนบ่ายเลย
ครับผม
เป็นไงบ้างโดม ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้
คือตอนแรกในในความรู้สึกนะตอนแรกที่เราเข้ามาถึงเรารู้สึกว่ามันน่าจะเต็มไปด้วยความแบบหดหู่อะ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วมันมาแล้วเราเห็นถึงกำลังใจของคนที่อยู่ที่นี่แล้วเรารู้สึกได้ว่าเขามีความหวังจริงๆแล้วความหวังเหล่านี้แหละที่จะทำให้เขาผ่านเรื่องร้ายๆแบบนี้ไปได้เขาเขายิ้มแย้มอะไรเงี้ยเรารู้สึกได้ถึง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 พลังใจที่มันดีมากๆอ่ะแล้วก็เราเองก็ได้พลังเหล่านั้นกลับคืนมาด้วย
อืม อ๋อ อืม ถูกต้องใช่อยาก
อืม
ดีมาก
จะบอกคือวันนี้จริงๆเราตั้งใจว่าเราเราจะมาให้ให้ความสุขแบบมอบรอยยิ้มแต่แต่ความรู้สึกตอนนี้คือเราได้กลับมาด้วย
อืม เราได้รับด้วยใช
ได้รับกลับมา
อ๋ออ่ย่างที่โดมบอกเลย
อืม ความคิดเขาเนี่ยแบบเป็นบวกทั้งนั้นเลยคือเขา
อืม
อืม
ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นโรคแล้วเป็นอะไร เขารู้สึกว่าเขาเป็นโรคแล้วเขาก็ยอมรับกับโรคแล้วก็สู้กับโรค
อ่า
ก็แล้วก็ตอนที่ได้มาเล่นดนตรีเนี่ยรู้สึก happy มากเลยครับที่เราได้เล่นดนตรีแล้วทุกคนมีความสุขกันได้หัวเราะได้มาร้องเพลงด้วยกัน
อืมอืม
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
คือมันเป็นอะไรที่รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับ
ที่นี่คือบรรยากาศคือแบบ มันมันน่าอยู่อะเนาะ
อบอุ่นอบอุ่นเนาะ
ใช่
ใช่
คือทุกคนแบบดูแบบ ดู friendly กัน
นึก
แต่ละ
เออ
มาก
คนเขามาจากต่างที่ต่างแดนกันแต่เขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเหมือนแบบมาด้วยกันอ่ะเรานึกว่าแบบเขาเป็นญาติกันหรือว่าอะไรกันอย่างงี้นะ
เป็นเพื่อน
เห็นใจซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ และให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยอันนี้อันนี้เป็นภาพที่แบบโอ้อบอุ่นมากแต่อย่างที่
สำคัญ
ครับผม
บอกคือ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการด้วยเหมือนกันนะก็คือทุนอาคารเย็นศิระเดิมที่มีอยู่สองอาคารเนี่ยต้องการที่จะสร้างเพิ่มอีกหนึ่งอาคารเป็นอาคารที่สาม
ครับผม
ครับ
หลายๆคนเห็นแล้วเอ่ออยากจะส่งกำลังใจมาผ่านการบริจาคก็ร่วมกันบริจาคได้เลยนะคะกับโครงการ
ครับผม กับโครงการนี้เลยครับผม สาม สถาบัน วิ่ง-ปั่น ปันน้ำใจ three gether: Run and Ride for Life ครับ
ห้าบาทสำหรับเราเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนะแต่ว่าสำหรับ
อืม
อืม
ผู้ป่วยที่เข้ามาพักที่อาคารเย็นศิระแห่งนี้คืออยากจะบอกว่าห้าบาทสำหรับเขานี่คือที่พักหนึ่งคืนอาหารสามมื้อ
อืม
ครับ
รวมค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลย
ครับ อืม
อืม
คือ
อืม
มูลค่ามันต่างกันมากอ่ะอืมก็เลย
มันคือชีวิตเขาในหนึ่งวันเลยอ่ะ
ถูกต้อง
อืมห้า บาทที่เก็บไปเนี่ยต่อเดือนนะครับผมเราเก็บจากคนไข้เนี่ยได้ประมาณ สามถึงสี่หมื่น ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในอาคารเย็นศิระนะครับผมทั้งหมดเนี่ยต่อเดือน
อืม
สองถึงสาม แสนซึ่งส่วนต่างตรง้นี้นะครับประมาณแสนกว่าถึงสองแสนเนี่ยโรงพยาบาลสงขลาเป็นคนจ่ายทั้งหมดเลย
โอ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลย
สงขลานครินทร์ ใช่ครับ
โครงการนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ
อืม
อืม
ช่วยเหลือในเรื่องนี้โดย
ครับ
อืม
เฉพาะนะครับผม
ซึ่งเราจำเป็นต้องสร้างตึกศิระสามเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตึกที่เราใช้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแน่นขึ้นนะครับเวลาที่เวลาที่ผู้ป่วยมากเนี่ยมันจะแออัด
ค่ะ ภาพที่เราเห็นในวันนี้คือจริงๆอาจจะมองว่าเออโล่งอยู่สบายมีเตียงว่างแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่เมคคิวนัดตรงกันอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกว่าที่นี่คือแออัดมากที่พักไม่เพียงพอสำหรับทั้งคนไข้แล้วก็ญาติของ
อืม ครับ
ญาติที่มาเฝ้า
คนไข้ด้วยเราก็เลยเกิดเป็นโครงการสามสถาบันวิ่งปั่นปันใจขึ้นมาเพื่อที่จะหาเงินสมทบทุนสร้างอาคารเย็นศิระสามนั่นเองนะคะ
ค่ะยังไงนะคะก็ขอขอบคุณเลยนะคะล่วงหน้าสำหรับคนที่เข้ามาบริจาคนะคะให้กับผู้ป่วยอยากเชิญชวนทุกๆคนจริงๆค่ะให้เข้ามานะคะร่วมทำกิจกรรมนี้นะคะแล้วก็มาร่วมบริจาคกันค่ะเพราะว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆค่ะ
อืม
ร่วมบริจาคกันมาเยอะๆเพราะว่าหลายคนอาจจะลงมาไม่ได้แหละแต่อยากจะมอบกำลังใจจริงๆการบริจาคเป็นหนทางหนึ่งที่
อ่ะ ก็ ใครใครมีเงินก็บริจาคเงินใครมีกำลัง
อืม
กำลังกาย
ใจก็มาวิ่งเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วย
ถูก อ่า
ใช
ถูกต้องซึ่ง
่ ค่ะ
วันวิ่งใครมาบ้าง
วันวิ่ง
อ้าว
จะต้องมา
ผมมา
ผมจะต้องมาให้ได
ผมผมมาผมมา
้
มาโอเค
สับสับสับ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะวันนี้
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ยินดีคร
ค่ะอัย่างที่คุณแม่บอกว่าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จนนะคะแต่รางวัล
บ
ครับผม
ที่หนึ่งให้แม่นะ
อ้าว
พวกแกเอาพวกแกเอารางวัลที่สองไปนะ
อ้าว
อ้าว อ้าวแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน